สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพามาชมที่ดินอีกหนึ่งพิกัดของเรานะคะ อยู่ที่ตำบลกำแพงอำเภอละงูนะคะ จังหวัดสตูลนะคะ ตอนนี้เปิ้ลพาเข้ามาชมในพื้นที่ดินจริง ๆ เลยนะคะ เมื่อเมื่อเช้าเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยเปิ้ลรีวิวโดยรอบของที่ดินไปแล้วนะคะ ตอนนี้เปิ้ลพามาชมในที่ดินจริง ๆนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะมีเนื้อที่ทั้งหมด หก ไร่ สอง งาน สิบเก้าจุดสาม ตารางวานะคะ เนื้อที่ทั้งหมดนะของเขาหน้ากว้างค่ะ หน้ากว้างของที่ดินค่ะ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสามเจ็ด เมตรนะคะ ด้านหลังของที่ดินนะคะมีความกว้าง สี่สิบเอ็ดจุดเก้าหก เมตรนะคะ ความลึกของที่ดินนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดเก้าสี่ นะคะ และ หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดสองเก้า เมตรนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะมันจะบอกว่าติดคลองละงูค่ะ คลองละงูก็เปรียบเทียบก็เหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ อีกทางหนึ่งนะคะ เป็นถนนคอนกรีตค่ะ เป็นถนนคอนกรีตเป็นขอบอกนะคะ สามารถที่จะนั่งเรือนะคะ เรือจากคลองละงูค่ะ ไปที่ท่าเทียบเรือปากบาราได้เลยนะคะ ที่ดินของเรานะคะ อยู่ห่างจากท่าเทียบเรือปากบาราแค่ สิบ กิโลเมตรค่ะ ค่ะ ห่างจากเส้นเส้นละงูเมืองสตูลนะคะ ประมาณ แปดร้อย เมตรนะคะ ห่างจากตลาดสดเทศบาลเมืองละงูค่ะ แค่ หกร้อย เมตรนะคะ สถานที่ใกล้เคียงกับที่ดินตรงนี้นะคะ ก็จะมีตลาดสดนะคะ โรงเรียน โรงพัก ธนาคาร ส่วนราชการต่างๆนะคะ อยู่ในเมืองละงูค่ะ เพราะก็อยู่ใจกลางเมืองละงูเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ การเดินทางเข้าออกก็แสนจะสะดวกสบายนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับอุทยานแห่งชาตินะคะ เกาะเกาะเพตราค่ะ อยู่ใกล้ท่าเทียบเรือปากปากบารานะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับอุทยานแห่งชาติตะรุเตานะคะ ที่ดินตรงนี้เหมาะทำอะไรคะ หมู่บ้านค่ะ บ้านพักผ่อนหย่อนใจนะคะ สร้างอพาร์ตเมนต์ก็ได้ สร้าง โรงแรมก็ได้ สร้างรีสอร์ทก็ได้นะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็ท่านสามารถมาทำตลาดน้ำได้ค่ะ ตลาดน้ำเพราะว่ามันอยู่ใกล้เมืองกลางเมืองละงูนะคะ ใกล้แหล่งชุมชนนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วจะบอกว่าจังหวัดสตูลนะคะ เป็นจังหวัดที่มีความสวยงามในเรื่องของธรรมชาติและความการท่องเที่ยวนะคะ วันนี้พวกเราก็มาเที่ยวกันที่เกาะหลีเป๊ะนะคะ เห็นไหมคะว่าจังหวัดนี้มีความเหมาะมากนะคะ ที่จะมาสร้างบ้านทำธุรกิจนะคะ สนใจนะคะที่ดินอีกพิกัดหนึ่งของเรารีบทักเปิ้ลมานะคะ เพจขายที่ดินค่ะ เฟซบุ๊ก เปิ้ลนักขนันนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า แปด สาม ศูนย์ เก้า รบกวนทุกท่านกดติดตามช่อง YouTube เปิ้ลขายที่ดินด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ